สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภู นะครับวันนี้ ครบรอบนะครับการปลูกทุเรียนนะครับ ที่ ในสวนมะนาวนะครับ ปลูกแซมในสวนมะนาวนะครับ ครบ 3 เดือนนะครับ ครบ3 เดือนแล้วนะครับสำหรับการปลูก ทุเรียนหมอนทองนะครับชุดนี้จะปลูก4ต้นนะครับชุด3 เดือนจะปลูก4ต้น นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับเดือนที่3เข้าสู่เดือนที่3นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า โคนทุเรียนนะครับจะโตขึ้นนะครับเนื่องจาก ผมได้ทำการนะครับ พูนโคกหรือพูนโคนทุเรียนนะครับ ทุกๆ1 เดือนนะครับทุกๆ1 เดือน จำนวน3 ครั้งนะครับ3 เดือน ก็จะได้โคนทุเรียนประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่คือทุเรียน3 เดือนครับ ก่อนปลูกนะครับ ต้นพันธุ์ก้าพันธุ์นะครับ ประมาณ60 เซนนะครับ60 เซน ตอนนี้ก็ ต้นก็เลยเอวแล้วนะครับเลยเอวแล้ว ครับสิ่งที่เห็นนะครับระหว่าง3 เดือนนะครับ ก็คือการแตกยอดนะครับการแตกยอด เข้าสู่เดือนที่3นะครับก็ใบก็ เข้าสู่ใบเพสลาดนะครับเริ่มแก่นะครับ แล้วก็ เริ่มทำยอดใหม่นะครับ เริ่มทำยอดใหม่ พอใบแก่ครับเขาก็จะแทงยอดใหม่ออกมานะครับ ใบชุดนี้ก็จะได้ประมาณ 3-4 ใบนะครับ ยอดยังแทงไม่ยาวนะครับ ยอดชุดแรกนะครับ4 ใบนะครับ กว่าจะเพสลาดได้ขนาดนี้นะครับยอด ตั้งแต่แทงออกมาก็ประมาณ60 วันนะครับก็คือ2 เดือนนะครับ ตั้งแต่ยอด แทงออกมายอดอ่อนนะครับจนใบเพสลาดนะครับใช้เวลา2 เดือนนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้ครับ จะสังเกตเห็นนะครับโคนต้น เริ่มจะโตนะครับโคนต้นเริ่มจะโตแล้วนะครับ ตอนซื้อมานะแรกๆต้นเล็กนะครับ ตอเล็กนะครับ นี่นะครับต้นทุเรียนอายุ3 เดือนครับผมต้นนี้ก็จะ กิ่งก้านสาขาก็แขนงก็จะสวย นะครับ3 เดือนครับผมครับเพื่อนๆ3 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผม ครับทดลองปลูก นะครับชุดนี้4 ต้นนะครับ เดี๋ยวครบ1 ปีนะครับต้นจะโตขนาดไหนเดี๋ยวเพื่อนๆลอง มาลุ้น มาติดตามดูนะครับว่าผมจะทำทุเรียนออกมาได้สวยไหมนะครับ1 ปีต้นจะสวยเหมือน หลายๆช่องที่ปลูกไหมนะครับตอนนี้ต้นนี้ก็ได้ประมาณ3 เดือนนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่2นะครับชุดนี้จะปลูกไว้4 ต้นนะครับ ชุด3 เดือนจะปลูกไว้4 ต้น แซมในร่องมะนาวนะครับเดี๋ยวพอทุเรียนโตนะครับเราก็จะเอามะนาวออกนะครับ ตอนนี้ให้ทำเป็นร่มเงาไปก่อน ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่2นะครับใบใหญ่ๆนะครับ ต้นนี้ใบจะใหญ่ใบหนานะครับ เขียวเข้ม ใบอ่อนก็เริ่มเพสลาดเหมือนกันนะครับ ต้นที่2นะครับ โคนต้นก็เริ่มโตนะครับโคนต้นเริ่มโตแล้วนะครับ โคนทุเรียนผมก็ทำการพูน ขยายโคนออกมาครับเพื่อ ล่อให้รากเขาเดินนะครับ ล่อให้รากเขาเดินดีแล้วก็เอา เศษฟางคลุม เศษฟางคลุม รอบๆทรงพุ่มนะครับอย่าคลุม ชิดโคนเกินนะครับ เดี๋ยวรอให้รากเขาออกมานะครับมีความชุ่มชื้นนะครับเดี๋ยวรากเขาจะออกมาหากินนะครับ สังเกตที่โคนต้นนะครับ จะมีการขยายนะครับของโคนต้นนะครับ นี่คือต้นที่2นะครับ ต้นนี้ใบเก่านะครับ จะหนาเขียวเข้มเลยนะครับใบเก่า นี่จะเป็น ยอดใหม่ครับ ใบใหญ่ครับต้นนี้ เข้าสู่เดือนที่2ผมก็ให้ปุ๋ย แล้วนะครับ4 หยิบมือนะครับนี่ ใบหนาใบใหญ่เลยครับ เข้าสู่เดือนที่2ก็ให้ปุ๋ยนะครับ รอบๆทรงพุ่มนะครับ4 จุดจุดละหยิบมือนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่3แล้วเดี๋ยวพาไปดู ต้นที่3ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่3นะครับ นี่ครับผม นี่ต้นที่3ครับ พูนโคนเอาฟางหรือเอาหญ้าแห้งคลุมนะครับ นี่ใบใหญ่เหมือนกันนะครับ ใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ยอดใหม่กำลังจะแตก ครับยอดใหม่กำลังจะแตกออกแล้วนะครับ นี่ ครับทุเรียน3 เดือนครับผม ตอนซื้อมา60 เซนนะครับ60 เซน ตอนนี้น่าจะ80 90 เซนได้นะครับ เกือบเมตรแล้วนะครับ3 เดือน ครับ ปูนโคนนะครับคลุมหญ้า ให้ความชุ่มชื้นเขานะครับ ระหว่างที่ฝนทิ้งช่วงนะครับ ทุเรียนก็จะได้ความชุ่มชื้น รากเขาก็จะเดินออกมาหากินเดินดีนะครับทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุเยอะๆนะครับ ทุเรียน รากถึงจะเดินดีโตไวครับผม เดี๋ยวไปดูต้นที่4กันนะครับ ต้นนี้เป็นต้นพี่ครับต้นพี่ กำลัง บำรุงรักษาใส่ปุ๋ยนะครับ ทุเรียนในสวนมะนาวครับ พอทุเรียนโตเราก็เอา มะนาวออกนะครับผมก็เริ่มทยอยนะครับตัด ต้นมะนาวต้นไหนที่ กิ่งก้านเขา เข้ามาเยอะ นะครับ นี่คือต้นที่4นะครับ ต้นนี้ ยอดกำลังแทงยอดกำลังเดินนะครับ พบปัญหา มีแมลงมากัดกินนะครับเนื่องจาก ฉีดยาไม่ได้นะครับฝนชุบฝนเยอะนะครับช่วงนี้ขี้แมลง น่าจะเป็น แมลงชนิดไหนเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวพามาดู ศัตรูของมะนาวเฮ้ยศัตรูของทุเรียนนะครับ ที่มา กัดกินใบ ทุเรียนของเรา นะครับ นี่ ถ้ารักษายอดไม่อยู่นะครับ ทุเรียนก็จะมีปัญหาในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะครับเนื่องจากใบน้อยนะครับ นี่นะครับคือต้นที่4นะครับรุ่นอายุ3 เดือนครับผม ตอนปลูกต้นนะครับ60 เซนนะครับ60 เซน60 เซน ประมาณนี้นะครับนี่คือยอดที่เขาแตก ขึ้นมา นี่คือยอดที่เขาแตกขึ้นมานะครับ 4 5 ใบ ลำต้นก็เริ่มโตขึ้นนะครับ พูนโคนแล้วก็คุ้มหญ้านะครับ ทุเรียน ครับ อายุ3เดือนครับผมสำหรับ วันนี้นะครับก็พาเพื่อนมาอัปเดตนะครับทุเรียนอายุ3เดือนนะครับ ปลูก ตั้งแต่ เกือบกลางเดือนเมษานะครับกลางเดือนเมษา ตอนนี้ก็ กรกฎาครับกลางเดือนกรกฎานะครับเข้าสู่เดือนที่3นะครับ ยังรอดทุกต้นนะครับยังรอดทุกต้นยังไม่ตายครับผมทุเรียน3เดือน ของสวน เกษตรไทยภูนะครับทุเรียนในสวนมะนาวครับผม ก็ทยอย ตัดต้นมะนาวออกนะครับ เพื่อให้ทุเรียนได้รับแสงอย่างเต็มที่นะครับ ให้รับแสงอย่างเต็มที่นะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ทยอยเอาออกนะครับ ส่วนทุเรียนนะครับรุ่นพี่นะครับ ก็ทยอยเอามะนาวออกนะครับ มะนาววงบ่อที่อยู่รอบๆข้างนะครับ ต้นไหนที่ กิ่ง ก้านสาขาเข้าไปในทรงพุ่มทุเรียนก็จะเอาออกนะครับ นี่ครับทุเรียน เป็นรุ่นพี่นะครับที่ ไม่ได้ดูแลนะครับ ตอนนี้อายุ5ปีนะครับเป็นต้นที่เล็กที่สุดนะครับอายุ5ปี ก็ตอนนี้กำลังบำรุงใส่ปุ๋ย นะครับเร่งโตเขาอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็พามาดูทุเรียนเล็กอายุ3เดือนนะครับอายุ3เดือน อายุ3เดือนนะครับ ยังรอดทุกต้นครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูทุกเดือนนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของ ทุเรียน ในสวนมะนาวของช่องเกษตรไทยภูนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิป นะครับของช่องเกษตรไทยภู มีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามกด Subscribe ด้วย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะอัปเดตทุเรียน ที่ปลูกนะครับให้ดูทุกๆเดือนนะครับทุกๆเดือนเดือนละ1ครั้งนะครับเดี๋ยว อัปเดตจนกระทั่ง โตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ช่องเกษตรไทยภูจะทำทุเรียนได้ ต้นสวยต้นโตต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ